เค ไปต่อ พี่แป๋วคะ อยากให้พี่แป๋วพูดหัวข้อเกี่ยวกับวิกฤตวัยกลางคน 35 บวกกับ self-doubt นะคะแหมรู้ศัพท์ด้านจิตวิทยาซะด้วย ทำไมยาวิกฤตวัยกลางคน 35 นี่วิกฤตแล้วเหรอเธอ เร็วไปไหมอะ อยากจะคุยเรื่องการกล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ แม้จะผ่านความล้มเหลว <laughs> เอาใหม่ ความกล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้จะผ่านความล้มเหลวซ้ำๆมา การกล้าที่จะเผชิญโลกภายนอก กล้าเริ่มงาน กล้าไปสัมภาษณ์งาน กล้าตอบคำถาม กล้าออกจากความกลัว กล้าที่จะไม่กลัวความล้มเหลวประมาณนี้ โอ้โห ไอ้ที่พูดมานี่ไม่เหลืออะไรจะให้กล้าแล้วนะ โอเค มา เริ่มเลย น้องคนนี้ปัจจุบันอายุ 36 อยู่กรุงเทพนี่แหละ เมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัด จบตรีจิตวิทยาสาขาอุตสาหกรรมและองค์การ อ๋อ จบตรีจิตวิทยาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นจิตอุดนะ เขาเรียกจิตอุด แต่สาขานี้ไม่ลึก อาจจะยังไม่โดน ก็เลยไม่เคยถูกเลือกเลย สมัยที่จะเป็นแบบ first jobber จบงานมาใหม่ๆเงี้ย สมัครงานสาย HR ไม่เคยได้รับเลือกเลย หางานยาก แล้วองค์กรจะชอบประกาศว่ารับผู้มีประสบการณ์ 2-5 ปี น้องก็เลยบอกว่าในเมื่อสมัครสายนี้มาโดยตรงก็ไม่ได้สักที ก็เลยเบนสาย ไปทำงานด้านเซลล์ งานขายค่ะ แต่ว่าได้ติดต่อลูกค้าต่างประเทศนะคะ แต่ว่าบริษัทเล็กค่ะ งานจับฉ่าย ทำแล้วไม่ชอบออกค่ะ มาต่อบริษัทที่2 เป็นแอดมินบริษัทต่างชาติ ปรากฏว่าไม่ผ่านโปรนะคะ ไม่ผ่านการทดลองงานพอมาถึงตอนนี้ปุ๊บ ฉันไม่อยู่แล้วบ้านนอก ฉันไม่อยู่กรุงเทพ มาทำงานโรงแรมเป็นโฮสเตส เป็นงานโรงแรมครั้งแรกในชีวิต ซึ่งปรับตัวเยอะมาก เจอคนเยอะมาก แต่อันนี้ก็ลาออกเองอีกค่ะ เพราะว่ายืนทำงานวันละ10ชั่วโมงกว่าไม่ไหวนะคะ เข่าขาเท้าพังมากเลย มันเป็นงานแบบ split shift ก็คือ ทำงาน10ชั่วโมง แต่อยู่โรงแรม 12 ชั่วโมง ช่วงพักให้นอนเอนหลัง เสร็จแล้วลุกขึ้นมาทำงานต่อนะคะ ก็คือจะใช้แรงกายมากเลย แล้วเจอคนเยอะมากไม่ไหว แล้วตั้งแต่ทำงานโรงแรมนี่แหละ น้องก็บอกว่าเกิดความเครียดสะสมค่ะ พยายามจะหางานใหม่อยู่ 5 เดือน สัมภาษณ์ไป 11 ที่เครียดจนคิดว่าตัวเองไร้ค่า ตอนนี้เริ่มป่วยใจเรื่อยๆแล้ว แต่มีแฟนนะคะ มีแฟนแต่มันเป็น long distance relationship ค่ะ อยู่ไกล แฟนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด หนูอยู่กรุงเทพ กินตื่นทำงานกินข้าวนอนวันหยุดคนละวันคนละเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอกันได้แค่เดือนละครั้ง ก็ปรับตัวไม่ค่อยได้ จนถึงวันหนึ่งเคยคิดอยากคอต่อๆเลยค่ะ แต่ก็สู้นะ ไม่คอต่อๆละแค่คิด สุดท้ายได้งานใหม่ เป็นงานโรงแรมเหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ห้อง Business Center นะคะ งานนี้ได้นั่งค่ะ ไม่ต้องยืนแล้วนะคะ สุดท้ายน้องบอกขอย้าย เพราะว่ามันไกล ทางผู้บริหารเขาเริ่มมีการปรับย้ายเปลี่ยนระบบ ไอ้แผนกที่เล็งไว้ ก็คือมันก็อย่างนั้นอย่างนี้งนเอาเป็นว่ารอตำแหน่งอยู่1ปี รอเขาออกก็เลยขอย้ายไปโรงแรมในเครือ ไปโรงแรมในเครือ เป็นงานโรงแรมอยู่ห้องเด็กที่นี่ใกล้เดินทางสะดวกได้เงินเยอะสุดเลยแล้วงานสบายแล้วก็รู้สึกสนุกขึ้นทุกวันอาการซึมเศร้าก็ดีขึ้นตามลำดับ แต่ร่างกายยังมีผลข้างเคียงกลางคืนหลับยากตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆบางคืนไม่ได้หลับเลยประสาทมันไม่ปิดทั้งที่เป็นคนไม่ติดคาเฟอีนไม่ดื่มปรากฏว่าเจอโควิดโดนเลิกจ้างค่ะเจ้านายปลดออกนะคะก็คือปีที่เขามีการปิดประเทศซึ่งตรงนี้รู้สึกเสียใจเพราะว่านี่คืองานที่ใช่งานที่รักแล้วรู้สึกพรากจากเลย แล้วช่วงว่างงานเนี่ยได้พัก 100% ปรากฏว่าการซึมเศร้าการนอนไม่หลับหายภายในสิ้นปีนั้นไปเลยตามลำดับคืออีช่วงว่างได้พักเต็มที่อาการซึมเศร้าน้องหายนะคะ ปุ๊บกลับมาก็หางานต่อนะคะ ก็คือ มันก็คือไอ้ช่วงโควิดนั่นแหละ มันมีการเริ่มจ้างงานกันบ้างแล้วนะคะก็ได้ทำงานพาร์ทไทม์ก็ทำไปก่อน เป็นบริษัทประกันวินาศภัยค่ะบังเอิญตอนนั้นมีคนลาออกก็มีตำแหน่งงานว่าง แผนกนั้นอยากได้คนหนูก็เลยเปลี่ยนจากพาร์ทไทม์มาบรรจุเป็นพนักงานประจำนะคะ แต่ก็ไม่รู้อะไร ดันไปเข้างานตอนที่บริษัทมีปัญหาแล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกสุดท้ายโดนเลิกจ้างค่ะเพราะว่าบริษัทเขาขายกิจการก็มีบริษัทต่างชาติมาเทคโอเวอร์แล้วเขาก็มีการปรับโครงสร้างองค์กรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแผนกที่หนูทำอยู่อะค่ะมันโดนสั่งปิดนะคะ <laughs> ทีนี้ตอนก่อนจะออกอะ บริษัทเนี่ย เขาก็ อะไรวะ อ๋อมีการพูดคุยกับนายเขาก็มีทางเลือกให้2ทาง คือให้เลือกมา1ให้อยู่ต่อแต่ว่าไปอยู่แผนกอื่นนะเปลี่ยนงานทั้งหมดเลยเรียนรู้งานใหม่ แล้ว ที่ต้องให้เปลี่ยนแผนกเดิมนี่เพราะว่าไอ้คนที่ทำงานอยู่แผนกเดิมอ่ะเขาแบบตบเท้ากันลาออกไปหมดแล้วอ่ะ หรือไม่ก็เปลี่ยนแผนกกับให้เลิกจ้างรับเงินก้อนไปเอาเลือกมา ไอ้ความรู้สึกที่ทำงานไปแล้วไม่แน่นอนไปในชีวิตตอนนั้นก็สะสมจนน้องนี่เกิดอาการเบิร์นเอาท์ จากคนที่พยายามจะสู้อ่ะจนได้งานมาแล้วตอนนี้งงๆหมดแรงจะสู้แล้วอ่ะตัดสินใจออกจากงานค่ะเพราะว่าพลังใจไม่เหลือแล้วไม่อยากทำงานแล้วนะคะหลังจากนั้นว่างงานยาวมาตั้งแต่ปี22ถึงปัจจุบันนับไปก็4ปีเนาะ ทีนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ได้หาอะไรทำอ่ะเพราะมันอิสระทีนี้ก็เรียนเลยนะเรียนการปฐมพยาบาล CPR กับทางกาชาดเรียนศูนย์ฝึกอาชีพกทมเรียนปั้นดินอาหารจิ๋วชงเครื่องดื่มกาแฟผลไม้เรียนฝึกอาชีพเรียนวิชาต่างๆสนุกมากเลยเรียนโหราศาสตร์ประยุกต์ภาษาจีนวิเคราะห์อัญมณีเป็นบาริสต้าเรียนภาษาญี่ปุ่นออกแบบสื่อดิจิทัลภาษาอังกฤษโอ้ยมันเรียนเยอะจริงๆว่ะ เอาเรียนเยอะแยะเลยรวมทั้งคอร์สการศึกษาต่างๆด้วยที่มีระบบออนไลน์คอร์สฟรีระยะสั้นอะไรต่างๆเรียนหมดเลยนะคะพอเข้าปี24สัมภาษณ์งาน2ที่ไม่ได้เขาไม่เลือกเราทั้ง2ที่เข้าปี25สัมภาษณ์1ที่คุยไว้ดิบดีสุดท้ายไม่เลือก ก็เลยมีคำถามจะคุยกับพี่แป๋วหน่อยว่า คืออยากได้เคล็ดลับความกล้า เวลาที่จะต้องตอบคำถาม HR หรือเวลาไปสอบสัมภาษณ์งานเราอ่ะ มันจะต้องตอบยังไงดี เพราะว่า 1 น้องเปลี่ยนงานบ่อยออกจากงานบ่อย ซึ่งโดนถามแน่ 2 หายไปนานไอ้ช่วงที่แกหายไปนานเนี่ย ไปทำอะไร ตอบยังไงดีไอ้ตรงเนี้ย กลัวว่าจะโดนปฏิเสธอีก เพราะว่าโดนปฏิเสธบ่อยเวลาไปสอบสัมภาษณ์อันนี้เริ่มกลัวละ แล้วน้องอะทำได้หลายอย่างทำอะไรเยอะแยะ แต่น้องบอกว่าน้องไม่รู้ว่าจะไปเส้นทางไหน แล้วชีวิตไม่มีเป้าหมาย ปัจจุบันโสด ไม่มีภาระหนี้สินด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าต้องดิ้นรนหรือต้องไปยึดจับอะไร แล้วถ้าถูกถามว่า 3 ปี 5 ปี 7 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเรามองตัวเองยังไง หนูก็มองไม่ออก ในอดีตคิดว่าโรงแรมมั่นคงที่สุด แต่ปรากฏว่าโควิดเข้ามาทุกอย่างมันก็ตึ๊ดๆๆๆโอเค พี่จำเป็นจะต้องอ่าน เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้สถานการณ์ของปัญหาเนาะ พี่ไม่กล้าที่จะสรุปมา เพราะถ้าสรุปมาพี่กลัวว่าเนื้อความจะไม่ครบ มันจะเป็นอย่างนี้ก่อน เวลาที่เราเนี่ยจะต้องไปสัมภาษณ์งานเนี่ย หรือสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างในชีวิตเราอะนะคะ เราจะต้องคิดให้ออกก่อนว่าคนที่สัมภาษณ์เราอะ เขาเป็นคนเหมือนเราเด๊ะเลย เหมือนเราทุกอย่าง แต่ว่าเขาอะ เป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจเลยนะพี่ ใช่ เขาเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจ เขาก็ใส่หัวโขนอำนาจนั้นอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็เป็นคนเหมือนกับเราทุกสิ่งทุกอย่างเลย ลองนึกถึงเราตอนที่เราตอนเด็กๆอะค่ะ แล้วเรามองไปที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งอายุสัก40นะ เราจะรู้สึกว่าเขาอะ เก่งใหญ่คับโลก สร้างปาฏิหาริย์เหนือกว่าเราทุกอย่างเลย แล้วในตอนนี้เราเองก็อายุ 40-50อะ เรายังกะโหลกกะลาอยู่เลย แต่ว่าเราก็ทำหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เหมือนกันค่ะ HR หรือใครที่กำลังสัมภาษณ์เราอยู่ เขาเป็นคนเหมือนเราไม่มีอะไรแตกต่างจากเราเลย อันเนี้ยคิดให้ออกจำให้ได้ แล้วก็เวลาตอบให้ตอบตามความเป็นจริง แต่ให้เป็นความเป็นจริงที่มันแบบมีคุณค่าในตัวของมัน พี่แป๋วยกตัวอย่าง อย่างกรณีของน้องเนี่ย น้องกังวลว่าเขาจะต้องถามว่า 1 ทำไมเปลี่ยนงานบ่อยจัง ทำไมออกจากงานบ่อยจัง แล้วช่วงที่ออกไปทำอะไรอะ แล้วนี่นึกยังไงกลับมา ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเบสิก ถ้าพี่เป็นคนสัมภาษณ์น้องอะ พี่ก็จะต้องถามคำถามน้องแน่นอน อ่ะ ทีนี้ต้องตอบยังไง พี่อยากจะนำเสนอนะคะ เวลาตอบให้ตอบตามความเป็นจริงของมนุษย์เช่นกันดังต่อไปนี้ ที่เปลี่ยนงานบ่อยอะค่ะ เพราะตอนแรกที่เข้าไปอะมักจะเข้าใจว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวเองอะมันตรงแล้วก็เรียนรู้ได้ค่ะ แต่พอไปที่ระยะหนึ่ง ก็เข้าใจว่า มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่เราไม่ต้องการน่ะเราอยากจะทำสิ่งที่มันตรงจริงๆเพื่อที่เราจะได้อยู่กับสิ่งนั้นให้ยาวนานที่สุดแล้วระหว่างที่เราออกมานะคะก็ไม่อยากจะให้เสียเวลาเปล่าก็เลยตัดสินใจเรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะรู้เพราะเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมันจะต้องมี skill มีทักษะเราไม่มีวันรู้เลยค่ะว่าเราจะเอาทักษะอะไรไปใช้หรือจริงๆแล้วหลายๆเรื่องมันก็ต้องมีการผสมผสานระหว่างทักษะต่างๆไม่อยากจะทิ้งเวลาไปเลยก็เลยเรียนรู้เพื่อให้ระหว่างการเรียนรู้เนี่ยจะได้ทำความรู้จักตัวเองไปด้วยว่า เราชอบอะไรอะไรคือสิ่งที่จะเป็นจุดแข็งของเราเพราะไม่อยากจะออกจากงานเรื่อยๆบ่อยๆจึงเชื่อว่าการเรียนรู้นั้นจะทำให้เราเนี่ยเลือกอะไรที่ตรงใจมากขึ้นซึ่งเมื่อผ่านกระบวนการเรียนรู้มาแล้วในวันนี้รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะว่าอยากจะทำอะไรก็เลยตัดสินใจกลับมาสมัครอีกครั้งและสมัครด้วยความมั่นใจว่าผ่านการตัดสินใจมาเป็นอย่างดีและพร้อมที่จะเรียนรู้มาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ เราไม่ได้โกหกอะไรเขาเลยแต่เราบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันจะแปลงมาเป็นคุณประโยชน์ต่อคุณอย่างไรนะคะ พี่แป๋วยกตัวอย่างง่ายๆตอนที่พี่แป๋วไปสอบเข้าปริญญาโทเนี่ยก็ต้องมีการสอบสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมคะ แน่นอนเลยนะคะว่า100 กว่าคนที่ไปสอบสัมภาษณ์กันเนี่ย เท่าที่เราเห็น performance ของเขาเนี่ยมันดีกว่าเราอยู่แล้วบางคนเนี่ยเขาก็แบบเป็นอาจารย์มาบางคนก็มีหน้าที่การงานแบบ ก็ดีๆอ่ะเป็นวิศวะเป็นคนที่เรียนจบโทมาแล้ว คือดูดีกว่าเรามากก็แล้วกันแล้วส่วนของเราเนี่ย เป็นพิธีกรมาแล้วอยู่ๆจะมาเป็นนักจิตวิทยามันไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันได้เลยอะค่ะ ให้เราหลับตานึกภาพก่อนว่าอาจารย์จะต้องถามเราแน่ๆใช่ไหมคะว่าแล้ว ทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนจะมาเป็นนักจิตวิทยาแล้ว อายุก็ซัดเข้าไป54แล้วยังไงคือมองไปเนี่ยอนาคตมันมืดมนมากเลยนะคะแก่แล้วด้วยเขาจะรับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ที่มองไปรอบๆตัวเนี่ยก็มีแต่คนเด็กกว่าที่เขามาสมัครเรียน คือคิดง่ายๆว่าถ้าเอาอายุเป็นเกณฑ์นะคะ แกเสียเวลาเรียนจบอีก2ปีแกเหลือเวลาทำงานอีกแป๊บเดียวแกก็เกษียณละทำไมฉันจะต้องมานั่งสอนแกด้วยแกไม่ใช่เป็นทรัพยากรที่น่าสนใจสักนิดอีแป๋ว แป๋วก็คิดอย่างนี้ได้รู้สึกอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ แล้วไม่มีฐานความรู้ด้านจิตวิทยา เพราะว่าฉันเป็นสื่อมวลชนนะคะ ฉันเป็นพิธีกรข่าวบันเทิงแล้วอยู่ๆฉันจะเป็นนักจิตวิทยาเอาอะไรมาเชื่อมโยงกัน ถึงจะได้เข้าเรียนแป๋วคิดอะไรไม่ออกเลยวิธีการตอบก็คือข้อที่1ไม่แป๋วมีวิธีการมองก่อน แป๋วมองว่าอาจารย์ผู้สัมภาษณ์แป๋วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นคนเหมือนแป๋วเดะ เขาจะมีมาตรของชีวิตและผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาคล้ายๆกับเราเดะและเขาก็เป็นคนเพราะฉะนั้นคนกับคนกำลังสื่อสารกันเราเท่ากัน 2คิดอะไรไม่ออกก็ให้ตอบตามความเป็นจริงแล้วตอบความเป็นจริงไม่ว่าคำตอบนั้นจะเป็นยังไง อาจารย์ถามว่า แล้วก็ถามตามที่แบบคิดจริงๆนะคะ ว่าเอออาชีพที่ทำอยู่นี่ก็เป็นพิธีกร แล้วก็เป็นพิธีกรมาทั้งชีวิตเลยนะ แล้วทำไมถึงมาเลือกจิตวิทยาล่ะ แป๋วก็ตอบไปเลยว่า แป๋วมีความรู้สึกว่าจิตวิทยาสำหรับแป๋วอะมันก็เหมือนคนชอบทุเรียนนะคะ เวลาเราชอบทุเรียนเราไม่เคยมีเหตุผลในการชอบเราชอบเพราะว่าชอบแป๋วเองก็เป็นหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้นนะคะแป๋วแค่รู้สึกว่าชอบ วันนี้แป๋วชอบกินทุเรียนพอขยับขึ้นมาได้แป๋วมีเวลาพร้อมแป๋วมีสตังค์พร้อมแป๋วก็อยากจะเป็นคนปลูกทุเรียนแป๋วก็เลยต้องมาเรียนรู้ให้ลึกแป๋วก็เลยมาสอบนี่แหละค่ะ จบ ซึ่งในขณะที่ตอบคำถามแป๋วไม่รู้หรอกอาจารย์คิดยังไงแต่นี่คือความจริงสำหรับแป๋วไงคะ ทุกคนพอจะนึกภาพออกไหม และแน่นอนอาจารย์ก็ถามอีกว่า เราอ่ะจะเอาจิตวิทยาไปทำอะไรอ่ะมีอะไรที่จะเชื่อมโยงกับชีวิตของเราตอนนี้แล้วอายุของเราอีก แป๋วก็ตอบค่ะแป๋วก็บอกว่าจริงๆแล้ว แป๋วนึกภาพตัวเองว่าไปทำงานในองค์กรหรือเป็นนักจิตวิทยาไม่ออกค่ะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะขึ้นอยู่กับว่าโรงพยาบาลจะรับแป๋วหรือเปล่าคลินิกจะรับแป๋วหรือเปล่าอันนั้นแป๋วไม่ได้เป็นผู้ตัดสินแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แป๋วทำได้ด้วยตัวเองเลยก็คือการเผยแพร่องค์ความรู้ยูทูบเบอร์ TikToker เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ที่มีความรู้ด้านจิตวิทยา แป๋วทำได้หมดโดยไม่ต้องขอ อนุญาตใคร และแป๋วคิดว่าความรู้ด้านจิตวิทยาสำคัญมันเหมือนกับยาสามัญประจำบ้านก่อนที่เราจะไปพบแพทย์ถ้าเรามีความรู้ที่จะดูแลหัวใจตัวเองได้ก่อน เราก็ไม่ต้องถึงขนาดไปพบแพทย์ก็ได้นะคะแป๋วตอบอาจารย์ไปแบบนี้เลย ซึ่ง แป๋วก็ไม่ได้เห็นว่าอาจารย์เขาจะแสดงความรักความเอ็นดูหรือว่าถูกใจในคำตอบของแป๋วเลยนะณขณะนั้น แต่แป๋วคิดว่านี่คือคำตอบที่เป็นความจริงและเป็นแบบมนุษย์ที่สุดหมายความตามนั้นทุกคำ แป๋วว่าทุกๆคำตอบที่มีความจริงอยู่ มี inner และพลังงานบางอย่างออกไปด้วยเสมอและมนุษย์นั้นก็สื่อสารกันด้วยระดับพลังงานเช่นกัน แล้วพอแป๋วลุกขึ้นออกจากห้องสอบแป๋วไม่ได้คิดว่าแป๋วจะได้อะค่ะ อันนี้เนี่ยแป๋วฝากเอาไว้สำหรับน้องด้วยนะคะว่าเวลาที่เราไปสอบสัมภาษณ์อะ ไม่รู้ว่าเราจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่แป๋วแนะเอาไว้เป็นเคล็ดเฉยๆเป็นเคล็ดเพื่อเอาไว้ดูแลหัวใจตัวเองอะนะคะ เวลาแป๋วไปสอบแป๋วไม่ได้คิดว่าแป๋วต้องได้ แป๋วแค่คิดว่าแป๋วไปสอบแล้วทำให้ดีที่สุดณจุดนั้นเท่าที่จะทำได้แล้วพอแป๋วลุกขึ้นจากห้องสอบแป๋วหันหลังทิ้งเลยค่ะ จริงแป๋วบอกกับตัวเองในใจว่าในการมาสอบครั้งนี้1ถ้าฉันสอบได้ แปลว่าโลกกำลังบอกฉันว่าฉันจะต้องมาทางสายจิตวิทยาแล้วแหละ ฉันก็จะเป็น2ถ้าฉันสอบไม่ได้แปลว่าโลกกำลังบอกฉันว่าให้ฉันไปเติบโตด้านอื่นแป๋วก็จะหันไปหาด้านอื่นและไปเติบโตด้านอื่นและจะไม่หันหลังกลับมาเสียเวลากับสิ่งนี้อีกแป๋ววางไว้2อันดังนั้นทันทีที่แป๋วลุกขึ้นจากห้องสอบ แป๋วทิ้งทุกอย่างเลยค่ะ และจริงๆแป๋วก็ไม่สนใจเรื่องผลการสอบด้วยวันที่ผลการสอบออกแป๋วไม่ได้สนใจจะดูนะคะแป๋วไปเที่ยวอยู่คนที่เข้าไปดูคือแฟนแป๋วค่ะแล้วบอกว่าเธอสอบผ่านนะแป๋วก็จบตรงนั้นแต่ความรู้สึกของแป๋วคือมันก็นิ่งมาก เหมือนกันเวลาที่น้องกำลังจะต้องไปสมัครงาน พี่แป๋วกำลังจะบอกว่า น้องทำให้ดีที่สุด ตอบเขาด้วยความเป็นมนุษย์ที่สุด ตอบเขาให้รู้ว่าเรามาตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราผ่านมาทั้งหมดจะก่อประโยชน์อะไรกับเขาให้มากที่สุด นั่นคือสิ่งเดียวเท่าที่เราจะทำได้แต่การตัดสินใจจะได้หรือไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับเราเว้ย เราจะมีหน้าที่แค่โอเคถ้าฉันไม่ได้ตรงนี้แล้วแพลน B ฉันอยู่ตรงไหนแพลน C ฉันอยู่ตรงไหน ซึ่งพี่รู้ว่าพอพูดอย่างเงี้ยน้องก็จะติดอีกเพราะว่าน้องเพิ่งจะเขียนมาว่า หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูเป็นคนที่ทำอะไรเก่งหลายอย่างเลยนะพี่แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะทำอะไรหนูไม่มีเป้าหมายในชีวิตคิดไป3ปี5ปี10ปีหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูจะไปติดตรงนี้ทันที เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์สมมุติว่าเราอะนั่งคุยกันในห้องจิตปรึกษาเนี่ยเราจะต้องชวนกันคิดค่ะ เราจะต้องชวนกันคิดว่า อะไรที่เป็นจุดแข็งของหนู ถ้าสมมุติว่าเราคิดไม่ออกว่าเราอะอยากจะทำอะไร เราจะพากันย้อนกลับมาดูว่าจุดแข็งของเราคืออะไร ต่อให้เราอะสามารถที่จะทำนั่นทำนี่ทำโน่นแล้วทำไอ้นี้ได้อีกทีหนึ่งแต่เราจะต้องมีจุดแข็งที่สุดค่ะ พี่แป๋วยกตัวอย่างพี่แป๋วก็เป็นหนึ่งในมนุษย์เป็ด ทำได้แม่งทุกอย่างเลยค่ะพี่แป๋วเรียนทำครีมด้วยนะคะพี่แป๋วสามารถทำครีมทาหน้าได้ด้วยพี่แป๋วสามารถทำเครื่องสำอางและเมคอัพเป็นนะคะ เพราะพี่แป๋วก็ไปเรียนมาหมด แล้วพี่แป๋วก็เย็บปักถักร้อยเป็นด้วยค่ะ แล้วพี่แป๋วก็ไลฟ์ขายของได้ด้วยนะคะ แล้วพี่แป๋วก็ทำพิธีกรได้ค่ะแล้วพี่แป๋วเปิดคอร์สอบรมสัมมนาสอน NLP ได้ด้วยนะคะ แล้วพี่แป๋วก็เปิดร้านทำผมได้ด้วยนะคะแล้วพี่แป๋วก็เคยไปเรียนทำผมด้วยนะคะเรียนครึ่งปีเลยนะคะ บลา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  มันเยอะมากจริงๆแต่จุดแข็งอะเวลาที่เราอะนั่งคุยกับตัวเองสำหรับพี่แป๋วอะในวันนั้นนะในตอนนั้นเรายังไม่ได้เรียนจิตวิทยาพี่แป๋วก็ต้องใช้วิธีนั่งคุยกับตัวเองว่าจุดแข็งเราคืออะไร แล้วพี่แป๋วก็ใช้วิธีการเขียน ปรากฏว่าจุดแข็งของพี่แป๋วก็คือการสื่อสาร สื่อสารหมายถึงการถ่ายทอดมันออกมาในสิ่งที่เราได้เรียนรู้แต่ไม่ใช่จะสื่อสารได้ทุกเรื่องเรื่องอะไรล่ะที่สื่อสารได้ดีอ๋อเรื่องราวของวิธีคิดเรื่องราวของจิตใจเรื่องราวของสิ่งที่มันไม่ได้มีตัวจับต้องไม่ได้เราสามารถบรรยายให้มันเห็นภาพได้ เราเป็นคนมีจุดแข็งเรื่องการสื่อสารว่ะและสื่อสารเรื่องจิตวิทยาว่ะเห็นไหมพอเห็นโครงขึ้นมาปุ๊บทำให้พี่แป๋วตัดสินใจเลือกต่างๆมาจนถึงตอนนี้ เลือกเรียนจิตวิทยาปริญญาโทเลย และเลือกที่กำลังจะสื่อสารให้ทุกคนเห็นว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้พอเราไปเรียนจิตวิทยามาแล้วเนี่ยพบว่า เวลาที่เราเข้าพบนักจิตปรึกษาเนี่ยมันจะมี ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นนักจิตวิทยาอุตสาหกรรมนี่แหละที่เขาจะมีแบบทดสอบจุดแข็งอะค่ะ หรือว่าพวกกลุ่มนักจิตคลินิกเขาก็จะทำได้หรือเปล่าว่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นคนละแขนงกับของพี่ไง ของพี่เนี่ยคือพี่เคยทำมาตอนพี่เรียนวิชาบททดสอบหาความถนัดของมนุษย์เราอะค่ะ พี่ก็ต้องทำบททดสอบนี้เหมือนกันว่าเรามีจุดแข็งอะไรเนี่ยเขาจะมีการเจาะรายละเอียด พี่ว่าน้องถ้ามีโอกาสเนี่ยลองเข้าปรึกษาเรื่องนี้กับทีมนักจิตวิทยาดูนะคะมันจะมีแบบทดสอบหาจุดแข็งโอ๊ย โอ๊ย เจ็บมากเลย หนู เธอดูสิ ฉันมีแมวห้องฉันมีแมวมาดูแมวฉันไหม โอเคไปต่อ คือนักจิตวิทยาเนี่ยจะช่วยเราเรื่องการเจาะจุดแข็งของเราได้เพื่อให้เราเห็นเป็นไกด์ไลน์อะไรบางอย่างในตัวของเราที่ชัดเจนมากขึ้นเราจะได้ไม่ต้องงมโข่งอยู่คนเดียวนานคือพี่แป๋วรู้ว่าเวลาที่คนเราอ่ะ เก่งหลายเรื่องมันก็จะเหมือนกับสายน้ำอ่ะเวลาที่เราจะเอาไปฉีดต้นไม้ใช่ปะพอเราเก่งหลายเรื่องมันเหมือนแบบสายน้ำนี่อีสายยางมันมีรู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 หลายรูอ่ะ แรงมันก็แบบกระชอกออกด้านข้างหมดเลยอ่ะแรงอัดมันจะไม่ดีสู้แบบให้มันเป็นเส้นเดียวไปเลยไม่ได้มันก็พุ่งพัวไปเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องหาจุดแข็งหาเป้าหมายของเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญแล้วก็การจะหาเป้าหมายเนี่ยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบนั่งคิดลอยๆสักพักหนึ่งเอ้ยอีคิวซังคิดออกแล้วไม่ใช่นะคะ มันต้องเป็นเรื่องที่แบบตั้งใจคิดแล้วก็ต้องเขียนออกมาเลยค่ะ เวลาที่เราคิดลอยๆแล้วตากรอกขึ้นแล้วฟุ้งไปฟุ้งมาอย่างเงี้ยมันคิดไม่ออกอะทุกอย่างจะยังลอยอยู่กลางอากาศ น้องต้องนั่งลงแล้วก็นั่งเขียนเลยว่า อะไรที่ฉันอยากทำ อะไรที่ฉันทำได้บ้าง อะไรที่ฉันทำได้เลย ในวันสองวันนี้แล้วถอยกลับมาอะไรที่ฉันทำได้เลยเดี๋ยวนี้ มันจะค่อยๆดันออกมาอย่างนี้เลยนะคะพี่ว่าถ้ามีโอกาสได้คุยกับนักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็จะช่วยกันสำรวจเรื่องราวพวกนี้ได้อะค่ะ อันนี้พี่บอกไว้เป็นไกด์ไลน์ ว่าโครงสร้างมันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าจะเจาะกันลึกๆอ่ะน้องอาจจะต้องแบบคือตั้งใจหาจริงๆอ่ะแนะนำว่าให้ลองคุยกับนักจิตวิทยาหมายถึงนักจิตวิทยาจริงๆนะคะที่ไม่ใช่สายด่วนอ่ะ กลุ่มสายด่วนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องภาวะวิกฤตและการรับฟังอะไรบางอย่างแต่ว่ามันจะยังไม่ได้มาเจาะจุดรายละเอียดพวกนี้เจาะจุดรายละเอียดพวกนี้มันจะคุยกันเยอะมากแล้วค่อยๆไต่ลำดับมาจนถึงระดับที่ว่านี่แหละแล้วอะไรที่ทำได้เลยตอนนี้ล่ะ มันจะพากันมาแบบนี้เลยมันก็จะมีกระบวนการของมันนะคะ อ่ะถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกเพลินๆสบายๆก็ Subscribe กันเอาไว้นะคะเราจะได้ไม่ขาดการติดต่อกันเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกดี